พ่อค้าแชทหาพระมหาไพรวัลย์อย่าจับผมหลังเอาภาพทำสติกเกอร์ขายวันที่ 4 พฤศจิกายนพระมหาไพรวัลย์ได้โพสต์ภาพใน Facebook ในเพจของตนเองว่าสภาพสงสารโดยเป็นภาพบทความสนทนากับชายคนหนึ่งที่แชทมาหาพระมหาไพรวัลย์ส่วนตัวหลังเจ้าตัวนำภาพของพระไปทำสติกเกอร์ขายโดยคนทำสติกเกอร์ขายได้พิมพ์ข้อความว่าหลวงพ่อจะจับผมไหมครับทำเอาพระมหาไพรวัลย์พิมพ์หัวเราะก่อนถามว่าขายที่ไหนพ่อค้าหัวใสตอบว่าตลาดนกฮูกถนนเลี่ยงเมืองตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีและย้ำว่าหลวงพ่ออย่าจับผมนะครับซึ่งตรงนี้พระมหาไพรวัลย์ได้พิมพ์ในช่องแสดงความคิดเห็นว่าจะแจ้งจับเพราะเรียกหลวงพ่อนี่แหละทางนี้พระมหาไพรวัลย์ได้ถามว่าขายได้ไหมทางพ่อค้ารายนี้ตอบว่าขายดีครับหลวงพ่อโดยได้มีการโพสต์ภาพร้านดังกล่าวในช่องแสดงความคิดเห็นมีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ